โอ้สวัสดีครับน้องกับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ 30mm ครับโดยในวันนี้ครับเราจะมาทำการ Custom Build กันนะครับซึ่งเป้าหมายในการ Custom Build วันนี้ครับตอนแรกเนี่ยผมกะแค่ว่าเป็นหุ่นรวมร่างกับน้องหมานะครับแต่ว่าในวันนี้ครับผมรู้สึกว่าแค่นั้นเนี่ยมันยังว้าวไม่พอมันยังเท่ไม่พอผมเลยนำชิ้นส่วนอื่นมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับเพราะงั้นในวันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าหุ่น Custom Build ของ 30mm ที่เป็นรูปแบบของ Spinatio รวมร่างกับน้องหมารวมร่างกับเกราะเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับโอเคมาดูชิ้นส่วนที่เราใช้ในวันนี้กันก่อนนะครับอย่างแรกสุดเลยครับเป็นในส่วนของ Spinatio นะครับสีดำซึ่งมาจากกล่องของหุ่นนินจานั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นแกนหลักในการรวมร่างวันนี้ครับแล้วก็ชิ้นส่วนหลักวันนี้เลยคือส่วนของตัวนี้ครับ หุ่นน้องหมานะครับที่เรารีวิวกันไปครั้งที่แล้วเนี่ยซึ่งรอบนี้ครับผมตั้งเป้าไว้ว่าเราจะใช้ชิ้นส่วนของน้องหมาให้ครบนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครับเราเหลือชิ้นส่วนของตัวขาสี่ข้างเนอะแล้วก็ส่วนของตัว body น้องหมาที่ไม่ได้ใช้นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วสำหรับการประกอบร่างนะครับผมแล้วก็เกราะที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ครับคือเกราะซามูไรนะครับผมซึ่งมาจากกล่องของตัวหุ่นซามูไรนั่นเองพร้อมกับแขน2ข้างตรงนี้เนอะรวมถึงอาวุธตัวนี้ผมได้หยิบมาทั้งหมด4อย่างด้วยกันเนื่องจากวันนี้เนี่ยจะมีแขน4ข้างนะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบกันเลยดีกว่าครับก็นี่เลยตัว Spinatio นะครับ จุดที่เราทำการเปลี่ยนแน่ๆเลยคือส่วนของขาเนอะเพราะงั้นเราก็ถอดขาออกนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเวลาถอดขา Spinatio เนี่ยระวังด้วยนะครับไม่สิถอดขา 30mm เนี่ยต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างหักได้ง่ายนะครับผมหักไปแล้วตัวหนึ่งนะเกียร์ถัดไปก็เหมือนเดิมครับถอด ตัวเท้าออกนะครับทั้ง2ฝั่งแบบนี้ชึบส่วนขาสองข้างนี้ผมยังไม่รู้จะเก็บที่ไหนเพราะงั้นเราขอเก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นถัดไปครับส่วนขาใหม่นะครับขาข้างนี้นะซึ่งผมได้ทำการติดดาบไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับชึบแบบนี้โอเคตอนนี้เนี่ยจะเหมือนกับครั้งที่เราเที่ยวรีวิวนะครับก็คือมีแค่การติดขาแล้วก็การติด booster เข้าไปนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามีติดเพิ่มแน่นอนนะครับโอเคอีกข้างนึงก็ใส่เหมือนกัน ครับชึบ สักครู่หนึ่งนะครับใส่ไม่เข้า โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขาฝั่งนี้ก็ใส่เท้าเข้าไป ชึบโอเคเท่านี้เท้าใหม่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเคที่ถัดไปส่วนเอวนะครับผมส่วนเอวเป็นครั้งที่แล้วที่เราไม่ได้ยุ่งเนอะอย่างแรกสุดครับสิ่งที่ผมทำคือผมจะนำ C คลิปตัวนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปสำหรับการใส่ดาบนะครับสองฝั่งนี้มาใส่ที่เอวเลยนะครับแบบนี้ชึบ ชึบแต่ว่ารอบนี้ครับเราจะไม่ได้นำดาบเสียบเข้าไปนะครับสาเหตุที่ผมนำ C คลิปตรงนี้มาติดครับเนื่องจากว่าผมจะนำ part นี้มาติดครับ part นี้คือขาของน้องหมาที่เป็นขาหน้านะครับเราติดเข้าไปในรูปแบบนี้นะครับถามว่าทำไมติดในรูปแบบนี้ครับเพื่อให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวมันน้องหมาเนี่ยครับมันรวมร่างกับหุ่นแบบทั้งตัวจริงๆนะครับเนื่องจากครั้งที่แล้วเหมือนกับว่าเป็นการปล่อย part เสริมมาติดเฉยๆแต่ครั้งนี้เนี่ยผมอยากให้ตัวหุ่นนะครับประกอบกับน้องหมาโดยสมบูรณ์แบบนะครับติดเข้าไป แบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าติดแขนตรงนี้แล้วได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับคำตอบคือสิ่งที่ได้คือ sub arm นะครับในรูปแบบนี้ชิ่งเห็นว่ามีแขนออกมาข้างนี้สามารถใช้ในการโจมตีได้นะครับอันนี้ไอเดียผมได้มาจากหุ่นในเรื่องเคียวไคเซนกินะครับซึ่งเพิ่งฉายเลยในตอนนี้นั่นเองนะครับโอเคเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ถัดไปส่วนของตัวอกตัวเอวต่อนะครับแล้วก็นำ part เอวตรงนี้มาติดต่อตามปกติเลยนะครับชึบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋ออยู่นี่นี่เองโอเคชึบ แบบนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้ซึ่งตัวเอวตรงนี้ก็จะดูไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะแต่ว่าจะเห็นว่ามีหนาขึ้นแล้วก็มี sub arm เพิ่มมาขึ้นนะครับที่สำคัญคือถ้าเกิดใครอยากก็สามารถอาวุธเนี่ยมาติดเด่นตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคนี่ถัดไปส่วน body นะครับตอนแรกส่วน body เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำหัวน้องหมานะครับมาติดแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับประกอบร่างหุ่นเนอะแต่ว่าผมไม่สามารถหา part นะครับที่สามารถประกอบชิ้นส่วน2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันได้เพราะงั้นตอนนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับไม่งั้นเราจะได้เห็นหุ่นแบบมีหัวน้องหมาตรงกลางแบบนี้แล้วเนอะน่าเสียดายครับเพราะงั้นเราก็จะนำเกราะธรรมดาเนี่ยมาติดเข้าไปนะครับแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยเกิดไม่ติดอะไรผมเชื่อว่าไม่ติดก็ยังเท่อยู่นะครับแต่ผมติดแล้วกันเนอะเนื่องจากว่าคุณมันจะได้แบบเหมือนกับติดเกราะครบๆอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคที่ถัดไปส่วนไหล่นะครับส่วนไหล่เนี่ยอันนี้ผมแน่นอนฝั่งนี้นะครับเราจะติด ไม่ใช่ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นเกราะนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เราจะเป็นเกราะนี้นะครับผมในรูปแบบนี้นะ แบบนี้ครับมันหลุดเข้าไป โอเคเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลับเข้าเหมือนเดิม ชุบโอเคเรียบร้อยหลุดอีกแล้ว โอเค น่าจะไม่หลุดแล้วโอเคเรียบร้อยนะครับผมโอเคเป็นแบบนี้นะซึ่งฝั่งนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าผมจะติดโล่แต่ผมเปลี่ยนใจไม่ติดนะครับเพราะงั้นขอวางโล่ไว้ตรงนี้แล้วกันส่วนหน้าตรงนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะนำน้องหมามาติดแต่ว่า มันไม่ค่อยเท่นะครับเพราะงั้นผมขอปล่อยไว้แบบนี้แล้วกันนะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ถัดไปส่วน backpack ข้างหลังนะครับ อันนี้ผมขอวางหุ่นก่อนแล้วกันชึบ ใช่ลืมไปเลย2ส่วนนี้เป็น2ส่วนสำหรับการติดเท้าติดที่น่องขาตรงนี้นะครับวันนี้เราจะไม่ใช้กันนะครับเนื่องจากว่ามันติดไม่เข้านะเพราะงั้นเก็บไปนะครับชึบแบบนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันที่ถัดไปส่วนของ booster นะครับเราทำกันนิดนึง booster อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับมันมีรู2รูตรงนี้เนาะ ซึ่งสิ่งที่ทำคือแน่นอนครับเรานำแขนมาติดเข้าไปนะครับอันนี้เหมือนกับลูกเล่นปกติของตัวหุ่นเลยนะครับคือนำแขนมาติดแบบนี้ปุ๊บทำให้หุ่นเนี่ยมีทั้งหมด4แขนด้วยกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปข้างหลังแบบนี้เลยชึบเท่านี้ของเราก็จะมี4แขนเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าครับแน่นอนว่าผมเลือกหน้ามาแล้วเป็นหน้าหุ่นเซนโกคุนะครับใส่เข้าไปชึบแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าดูแล้วเนี่ยเข้าที่สุดนะครับผมแต่แน่นอนเลยครับว่าแขนตรงนี้เนี่ยมันสีขาวนะถ้าเกิดเป็นแขนสีดำอาจจะเข้ากว่านี้นะครับเพราะงั้นว่าถ้าเกิดใครอยากทำร่างนี้จริงๆเนี่ยก็ผมก็แนะนำว่าซื้อหุ่นนินจา2กล่องนะครับเราจะได้มีแขนสีดำ2กล่องหรือไม่ก็ทำสีเอาเองนะครับในรูปแบบนี้เนะอย่างที่ถัดไปครับตัว booster เนี่ยผมยังไม่จบนะครับ booster ครับเรื่องมี part นี้อยู่ใช่ไหมครับซึ่ง part ที่ผมคิดแล้วคิดอีกนะว่าจะเก็บที่ไหนซึ่งสรุปได้ว่าผมคิดว่าเราจะนำมาติดที่ข้างหลังตรงนี้นะครับแบบนี้ เห็นไหม ซึ่งประเด็นอยู่ตรงที่ว่า part ตรงนี้ครับมันจะดูไม่มีอะไรผมเลยคิดว่าเราจะดึง part ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับส่วนขาตรงนี้เนี่ย แล้วก็นำมาแปะตรงนี้แทนชึบ แบบนี้นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับผมสาเหตุเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกว่าติดแบบนี้แล้วมันเท่กว่านะครับผมติดแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับแต่มันต้องหามุมนิดนึงนะเนื่องจากชิ้นส่วนมันจะชนกันโอเคเรียบร้อยนะครับแบบนี้เนอะ มันก็จะเหมือนกับหุ่นของเราเนี่ยจริงๆข้างหลังมี2แขนนะครับเป็นกลายเป็นว่าหุ่นของเราตอนนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 6 7 8 8 แขนนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคที่ถัดไปเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธแน่นอนครับเราติด ให้ทั้งหมดทุกแขนมีอาวุธนะครับก็จะเป็นดาบคู่2เล่มนะครับผม แบบนี้ ชึบแล้วก็แน่นอนครับว่ามือข้างหน้าก็ติดดาบสั้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเอาดาบสั้นไปติดข้างหลังเนี่ยมันก็ฟันไม่เข้ามันก็ฟันไม่โดนนะแล้วก็อีกมือหนึ่งเราใส่ในส่วนของหอกลงไปนะครับจริงๆแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นส่วนหอกนะครับเราควรจะถือ2มือมากกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับหุ่นของเราในตอนนี้นะครับผมเขตที่ถามว่าตัวนี้เท่หรือยังคำตอบคือเท่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ดำไปนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีสีอย่างอื่นเลยนั่นเองครับทีนี้ถามว่าชิ้นส่วนที่เหลือผมจะทำยังไงนะครับเนื่องจากมันยังไม่เสร็จเนอะอย่างแรกเลยครับส่วนของตัวดาบตรงนี้2เล่มนะครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะติดเข้าไปที่แขนตรงนี้แหละแต่ว่ามันติดไม่ได้นะครับแล้วก็จะเกิดติดตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ไหมผมลองติดดูแป๊บหนึ่ง ไม่ได้นะครับเพราะเราคิดว่าดาบ2เล่มนี้ครับเราติด ที่ขาเหมือนเดิมนะครับแบบนี้อย่างนี้นะครับซึ่งมันจะกลายเป็นว่าหุ่นของเราตอนนี้เนี่ยครับมีดาบทั้งหมดนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 8 เล่มนะครับผมแล้วก็มีซาบ้าอีก2เล่มเป็นกลายเป็นว่าหุ่นตัวนี้ครับมีอาวุธประชิดทั้งหมด10อันนั่นเองนะครับผมซึ่งเราว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวมากนะครับกับการที่เข้าไปคลุกวงในครับแล้วก็เจอตัวนี้เนี่ยครับแยกแขนแยกขาออกมานะครับแล้วก็มีอาวุธประชิดทั้งหมด10อันนะครับที่จะกระหน่ำฟันเข้าที่ตัวเรานั่นเองครับผมบอกเลยครับว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับในรูปแบบนี้เนอะแต่ว่าทีนี้ครับ มันยังขาดชิ้นส่วนอยู่ใช่ไหมล่ะครับผมวางหุ่นแป๊บนึงนะไม่รู้ตัวนี้ยืนได้หรือเปล่า ชึบ มันก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับโอเคแต่เอาเป็นว่าหุ่นยืนได้นะครับทีนี้ตัวนี้เนี่ยครับมันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เนอะซึ่งก็ถามว่าโอเคไหมก็ตอบว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเป็นแบบนี้เนอะทีนี้ครับชิ้นส่วนที่มันเหลืออยู่นะครับผมก็คือส่วนของตัว body แล้วก็ส่วนของตัวหน้าน้องหมาเนอะถามว่าผมจะนำ part นี้ไปทำอะไรครับอย่างแรกสุดที่ผมได้มาเลยก็คือถ้าเกิดใครเคยดูการ์ดั้มแอสเทรนะครับผมหรือเคยนั่งอ่านมังงะหรือตามโมก็ตามนะครับ Blue Flame Second L ครับจะมีท่าหนึ่งที่ติดปืนใหญ่ไว้ที่เอวใช่ไหมครับแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันเป็นปืนใหญ่ผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยครับผมจะทำแบบนั้นนะครับคือหุ่นตัวนี้ครับจะมีปืนใหญ่เป็นท่าไม้ตายลับนะครับที่ถามว่า part ที่ผมใช้ปืนใหญ่คือ body ของน้องหมาตรงนี้นะครับแต่แน่นอนครับมีแค่ body น้องหมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูไม่ใช่ท่าไม้ตายเท่าไหร่เนอะผมก็เลยนำ part นี้มาเพิ่มครับ เป็น part ที่มาจากตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับนำมาประกบแบบนี้ครับผมชึบเท่านี้ปืนใหญ่ของเราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สมมติอยากใส่ part เพิ่มครับแล้วก็สามารถนำ part ในส่วนของตัวขาตรงนี้เนี่ยมาใส่เพิ่มแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดอยากใส่นะมันก็จะมาเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่จะเห็นนะครับว่าก็จะเป็นการที่ใช้ชิ้นส่วนจนครบทุกชิ้นนะครับที่ถามว่า part นี้ติดยังไงนะครับผมมันมีสายอยู่ตรงนี้เนอะถามว่าทำยังไงครับอย่างแรกเลยเราหันมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นว่าหลังหุ่นเนี่ยครับมันมีสายอยู่เนอะแล้วก็นำสายตรงเนี้ยครับติดเข้าไปที่หลังหุ่นเลยในรูปแบบนี้นะครับชึบ แล้วก็นำ part ตรงนี้ครับมาวางไว้บนไหล่แบบนี้นะครับ ชึบทีนี้แล้วทำยังไงต่อครับเราก็นำ สมมุติเราจะถือปืนนะแล้วก็ดึงแขนออกดึงอาวุธออกนะครับฝั่งหนึ่งซึ่งปืนค่อนข้างใหญ่เนอะแล้วก็เอาแขนฝั่งนี้แหละครับขึ้นไปจับปืนในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นตรงนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นหุ่นที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องถือปืน2มือนะครับก็คือปกติแล้วหุ่นที่ถือปืนใหญ่แบบนี้ครับจะต้องใช้2มือในการถือนะครับก็คือไม่มีอาวุธนี่แหละไม่สามารถไม่มีอาวุธถือแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ่นตัวนี้ของเราครับเราใช้มือฟากหนึ่งนะครับสามารถถือปืนใหญ่ที่ไหล่แบบนี้ไว้ได้นะครับส่วนมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถใช้ในการต่อสู้ตามปกติได้นะครับถ้าเกิดมันถนัดนะแต่ว่ารวมก็คือหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่สามารถใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดได้แล้วก็มีท่าไม้ตายเป็นอาวุธปืนใหญ่แบบนี้นะครับผมซึ่งตรงๆก็คือมันดูค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะแต่ว่าถามว่าผมรู้สึกยังไงกับหุ่นตัวนี้ครับก็อย่างที่ผมคิดไว้แหละครับว่าเราจะทำหุ่นที่มีปืนใหญ่ติดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดไม่พอก็เอา sub arm มาเสริมตรงนี้ได้ชึบแบบนี้นะครับ นี่ครับประโยชน์ของ sub arm ครับสามารถใช้ด้วยถือปืนใหญ่ในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผม เพราะงั้นหุ่นตัวนี้ครับโดยรวมก็คือเป็นหุ่นที่เกิดจากการประกอบร่างของน้องหมานะครับตัวหุ่นชุดเกราะซามูไรแล้วก็อาวุธต่างๆเข้าไปด้วยกันนะครับเป็นหุ่นที่มีอาวุธประชิดเขาทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันนะครับผมคือ sub arm 2นะครับดาบอีก6เล่มนะครับผมแล้วก็มี ดาบสั้น1แล้วก็มีในส่วนของตัวหอกอีก1นะครับผมแล้วก็มีท่าไม้ตายนะครับเป็นการเรียกปืนใหญ่มาติดที่ไหล่ในรูปแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะมีการต่อท่อเข้าข้างหลังเรียบร้อยครับเพราะงั้นไม่ต้องกลัวพลังหมดนั่นเองนะครับผมกับ booster 2อย่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะติดไว้ทำไมนะครับแต่ว่ามันก็เท่ดีในรูปแบบนี้นะครับผมเป็นแบบนี้ครับแต่ว่า ผมรู้สึกนิดนึงคือหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่จะว่าไงครับสีมันเข้มไปนิดนึงนะครับทำให้กล้องเนี่ยไม่ค่อยโฟกัสเลยเนอะแต่ว่ามันก็ดูค่อนข้างเท่และค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับรวมถึงว่าผมก็ค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่ามันสำเร็จสมบูรณ์ตามที่ผมต้องการก็คือผมอยากนำชิ้นส่วนดูชิ้นน้องหมาเนี่ยติดเข้าตัวหุ่นเนอะแล้วก็มีการอัปเกรดขึ้นเล็กน้อยให้เป็นการติดอาวุธสมบูรณ์แบบนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับซึ่งก็ออกมาแบบเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับถึงแม้ว่ากล้องจะไม่ค่อยโฟกัสก็เถอะสำหรับวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคครับแล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับก็ไม่ใช่สิการ custom build ประจำวันนี้ของ s ัสซีครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับกับหุ่นที่ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อไว้ว่าอะไรนะก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นหุ่นที่ผมตั้งโมมาเรียบร้อยครับเป็นการที่เอาหุ่นผสมกับนั่งน้องหมาแล้วก็มีการติดชุดเกราะเพิ่มให้สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคครับแล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้าคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย